เสร็จแล้วจ้ะ ไม่เอาหรอกจ้า คนไร้บ้านน่ะ ป้าตัดให้ฟรี
ป้า ป้ารับไว้เถอะนะคะ
ไม่เป็นไร เก็บเงินไว้ซื้อข้าวเถอะ ไว้มีเงินเยอะๆแล้วค่อยมาจ่ายป้าทีหลังก็ได้
ขอบคุณนะคะป้า ขอบคุณจริงๆค่ะ หนูขอให้ป้ามีแต่ความสุขนะคะ
จ้า โชคดีนะ เออสวัสดีครับคุณตำรวจ จะมาตัดผมเหรอคะ
เปล่าครับ ผมมาหาคุณป้าครับ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เจ้าของตึกเนี้ยเขาแจ้งผมว่าคุณป้า ค้างค่าเช่าไม่จ่ายมาหลายเดือนแล้ว ให้คุณป้าย้ายเอาคุณป้าก็ไม่ย้าย เขาเลยผมมาจัดการครับ
ป้าขอเวลาหน่อยนะคะ ป้าจะรีบหาเงินมาจ่ายค่าเช่าให้นะคะ
คงไม่ได้หรอกครับป้า เพราะเจ้าของคนเก่าเขาขายคนอื่นแล้ว ยังไงป้าคงต้องย้ายออกตามสัญญานะครับ ถ้าไม่งั้นผมคงต้องพาป้าไปโรงพัก
อะไรนะคะ ขายคนอื่นไปแล้ว ป้าทำมาหากินอยู่ที่นี่เป็นสิบสิบปีเลยนะคะ
คงไม่ได้ครับป้า ที่นี่ไม่ใช่ที่ของป้าครับ จริงๆผมก็ไม่ได้อยากใจร้ายกับป้าหรอกนะครับ แต่ว่าผมก็ต้องทำตามกฎหมาย ยังไงป้าเก็บของแล้วรีบย้ายไปดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ผมมาตัดผมครับ
ขอโทษนะคะร้านนี้ปิดแล้วนะคะ
อ้าว ปิดทำไมอะครับ
ขอโทษนะครับคุณ พอดีเจ้าของร้านคนเก่าครับเขาขอให้ป้าย้ายออกไป
คุณไปตัดร้านอื่นเถอะนะคะ
ไม่ครับป้า ผมจะตัดร้านนี้ครับ ป้าไม่ต้องย้ายไปไหนครับ ป้าเปิดต่อเถอะครับ
เดี๋ยวนะครับคุณ นี่คุณเป็นใครครับ ถึงบอกให้ป้าเปิดร้านได้เนี่ย
ผมเป็นเจ้าของตึกคนใหม่ครับ
อ้าวงั้นเหรอครับ ถ้างั้นก็ดีเลยนะครับ ผมว่าให้คุณสองคนเจรจากันเองดีกว่า ผมไม่รบกวนแล้วครับ ขอตัวก่อนครับ
ครับ
จริงเหรอคะคุณเป็นเจ้าของตึกคนใหม่นะคะ เมื่อกี้คุณพูดว่าคุณให้ป้าเปิดร้านต่อได้
ผมพูดจริงครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ป้าสัญญาว่าป้าจะหาเงินมาจ่ายค่าเช่าให้ครบตามสัญญา
ป้าไม่ต้องจ่ายค่าเช่าตึกนี้แล้วนะครับ ผมให้ป้าเช่าฟรีๆเลยครับ
ทำไมล่ะคะ
ผ่านไปเมื่อ10 ปีก่อน ป้าคงจำผมไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เมื่อ10 ปีก่อนผมเคยเป็นคนไร้บ้านที่ไม่มีอะไรมาก่อนเลยครับ
นี่ หยุดเลยนะ นายเข้ามาทำอะไรในบริษัทฉันเนี่ย
สวัสดีครับ ผมมาสมัครงานครับ
มาสมัครงาน
ครับ
นายมาสมัครงาน ในสภาพแบบนี้เนี่ยนะ ฉันไม่รับ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ให้โอกาสผมเถอะครับ ผม อยากได้งานจริงๆครับผม
นี่ ถ้าเกิดว่านายอยากได้โอกาสเนี่ย นายก็ควรทำตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสก่อนสิ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะ นายควรไปตัดผมก่อน
ผมว่าผมไม่มีเงินติดตัวสักบาทเลยนะครับ
อืม
ขอบคุณครับ
ฉันให้ ไปจัดการตัวเองให้เรียบร้อย
เงิน10 บาทมันจะพอค่าตัดผมเหรอครับ
เอาเป็นว่าถ้านายเนี่ยเปลี่ยนลุคตัวเองได้ด้วยเงินเพียง10 บาทเนี่ย ฉันจะยอมรับนายเข้าทำงานโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น
จริงเหรอครับ
จริงจ้ะ
ตอนนั้นผมกำเงิน10 บาท เดินเข้าร้านตัดผมแต่ก็ไม่มีร้านไหนรับ จนกระทั่ง ผมมาเจอร้านตัดผมร้านหนึ่ง
พ่อหนุ่ม จะมาตัดผมเหรอ มามาเข้ามา เป็นไงชอบไหม
ชอบครับ ป้าครับอย่ากดผมนะครับพอดีทั้งเนื้อทั้งตัวผมอะ มีแค่10 บาทเองครับป้า
โอ้ยเก็บไว้เถอะป้าตัดให้ฟรี
ทำไมล่ะครับป้า
เถอะนะ ป้าไม่เก็บเงินคนไร้บ้านอย่างเองหรอกเอาไว้ให้เองรวยแล้วค่อยมาจ่ายป้าทีหลังละกัน
ป้าขอบคุณมากเลยนะครับคือตอนนี้ผมกำลังจะไปสมัครงานเขาบอกจะรับผมก็ต่อเมื่อให้ผมไปเปลี่ยนลุคด้วยเงินแค่10 บาทตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกจนกระทั่งผมมาเจอป้านี่แหละครับ
เองจะไปสมัครงานเหรอ
ครับ
งั้นเองรอแป๊บนะ อ่ะ นี่ชุดสามีป้าเอง เองน่าจะใส่ได้
ป้าให้ผมยืมเหรอครับ
ใครบอกว่าให้เองยืมป้าให้เองต่างหากเองใส่ไปสมัครงานเองบอกเองไม่ใช่เหรอว่าเองเปลี่ยนลุคได้เขาจะรับเองเข้าทำงาน
ขอบคุณป้ามากๆเลยนะครับ
ขอให้โชคดีนะ
ครับป้า
เข้ามา
สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ นี่ นายทำได้ไงอ่ะ นี่ ฉันไม่อยากเชื่อเลยนะว่า นายคือคนเดียวกับคนเมื่อเช้าอ่ะ
ก็คุณบอกว่าให้ผมเปลี่ยนลุคด้วยเงิน10 บาทแต่ขอโทษทีนะครับ ผมไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลย แล้วทีนี้ก็ช่วยรับผมเข้าทำงานตามที่สัญญาไว้ด้วยนะครับ
นายทำให้ฉันประหลาดใจขนาดเนี้ย ฉันต้องรับนายเข้าทำงานอยู่แล้วสิ
หลังจากนั้น ผมก็ได้รับโอกาสเข้าทำงานบริษัทใหญ่ ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆ จากตำแหน่งเล็กๆ เป็นตำแหน่งใหญ่ๆ จนในที่สุด ผมก็มีเงินทุนมาเปิดเป็นบริษัทของตัวเอง
คุณคือพ่อหนุ่มคนที่ป้าให้สูทกับรองเท้าไปวันนั้น
ใช่ครับป้า ถ้าผมไม่ได้ป้าวันนั้น ผมก็คงไม่มีวันนี้ ชีวิตผมเปลี่ยนไปเพราะความเมตตาของป้าเลยนะครับผม
ป้าดีใจด้วยนะคะ ที่คุณได้งานทำแถมยังได้ดีจนถึงทุกวันนี้
ป้าครับป้า ป้าจำได้ไหม ป้าเคยบอกว่าจะตัดผมให้คนไร้บ้านฟรี ถ้ารวยแล้วค่อยมาจ่ายที่หลังได้ แต่วันเนี้ย ผมมีมาจ่ายให้ป้าแล้วนะครับ
คุณนี่มัน
ค่าตัดผมวันนั้น ผมขอจ่ายด้วยตึกหลังนี้นะครับ
คุณยกตึกให้ป้าเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ป้าสมควรได้รับมันครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆนะคะ
โอ๊ย
พี่แอน
เงียบ
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ย ฉันน่ะแก่แล้วนะทำไมต้องทำรุนแรงแบบนี้ด้วย
ทำไม อยากนั่งมากเหรอลุง ถ้าอยากนั่งอ่ะ ก็มานั่งที่ตักฉันสิ มา
ตาย คนอะไรน่าเกลียดที่สุด
ดูมันถกกระโปรงดิ หน้าไม่อาย
แต่งตัวก็ดี หน้าตาก็ดี ไม่น่าทำตัวแบบนี้เลยอะ
อยากจะนั่งก็ขอกันดีๆก็ได้ ไม่เห็นต้องกระชากกันเลย
พ่อแม่ไม่สั่งสอนเลยไงเนี่ย
ผู้หญิงชั้นต่ำไม่มีการศึกษา
พวกแกไม่เห็นหรือไง แกไม่รู้เหรอ ว่าไอ้ลุงนี่มันทำอะไร มันไม่ได้น่าสงสารอย่างที่พวกแกเห็นหรอก เพราะว่ามัน
พี่แอน พอได้แล้ว ฉันอายคน
โอ๊ย จะอายทำไม คนที่ต้องอายอ่ะ คือไอ้ลุงนี่ต่างหาก
พอเถอะพี่ คนมองใหญ่แล้ว
ฉันจะลงแล้ว ฉันไม่อยากยุ่งกับคนใจร้ายรังแกคนแก
รีบๆลงไปเลยไอ้แก่ ระวังเหอะ จะไม่ตายดี
โพสเลยดีกว่า
นี่ ถ้าเกิดว่าพลอยชี้ไม่ห้ามพี่ไว้นะ พี่เนี่ยนะ จะลงไปตบมันแล้วเนี่ย
พอได้แล้วพี่แอน ฉันขอร้องล่ะ ฉันไหว้ล่ะ หยุดเถอะ
ทำตัวเป็นคนดีไปได้ ที่นี่แหละพลอยชิ
โห น่าทำงานจังเลยพี่แอน
ฉันพาน้องสาวมาสมัครงานอะ
เออพี่แอน
มีอะไร เอาใบสมัครมาสิ เดี๋ยวพลอยชี้เนี่ยเขียนใบสมัครนี้เสร็จแล้วอ่ะก็เอาให้พี่คนนี้นะ เดี๋ยวพี่คนนี้เขาจะพาไปทำแบบทดสอบ
พี่แอนพี่แอนพี่เห็นคลิปนี้ยังอะ
พี่แอน
นี่แกทำอะไรของแกเนี่ยทำไมต้องทำรุนแรงแบบนี้ด้วย
อยากนั่งมากเหรอลุง ถ้าอยากนั่งอ่ะ ก็มันนั่งตักฉันสิ มา
พี่แอนรังแกคนแก่เหรอพี่
ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อย
นั่งสิหนู
ขอบคุณค่ะ
แล้วตอนเนี้ยโซเชียลด่าพี่เพียบเลยหาว่าพี่รังแกคนแก่บ้างคนแก่เป็นเหยื่อบ้างบางคนก็บอกว่าหน้าตาก็ดีทำไมใจร้ายจัง
แล้วเธอก็เชื่อเขา
เท่าที่หนูรู้จักพี่เนี่ยพี่ก็ไม่ได้เป็นคนนิสัยแบบนั้นนะคะแต่ในคลิปอะพี่เหมือนรังแกคนแก่จริงๆนะคะแล้วคลิปก็ไม่ได้ตัดต่อด้วยแบบนี้มันเลยทำให้หนูอดคิดไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย แล้วผู้จัดการรู้หรือยัง
จะเหลือเหรอพี่แล้วท่าทางโกรธมากด้วยพี่เตรียมคำพูดไว้แก้ตัวกับผู้จัดการดีๆก็แล้วกัน
คุณลุง
อะไรอะไรอย่าเข้ามานะ
พวกเราไม่ทำร้ายคุณลุงหรอกค่ะ
พวกเรามาให้กำลังใจคุณลุงนะคะ
พวกเราเห็นคลิปหมดแล้วค่ะ พวกเราเห็นใจคุณลุงนะคะ
นี่ครับลุงผลไม้ พวกเราเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ
ขอบใจ ขอบใจมากนะทุกคน
เรามาเซลฟี่กันเถอะค่ะลุง สองนิ้วค่ะ ยิ้มค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ
เชิญ
ผู้จัดการต้องการพบฉันเหรอคะ
เออสิ มานี่เลย นี่เธอเห็นคลิปนี้หรือยังเนี่ย
เห็นแล้วค่ะ
เธอทำแบบนี้ทำไมอะแอน เธอรู้ไหมว่ามันจะเสียชื่อมาถึงบริษัทแล้วด้วยอะ
ก็ไอ้แก่ลามกนั่นน่ะ มันเอามือมาลูบขาน้องสาวฉันก่อนนะคะ
แต่ในคลิปมันเห็นว่าเธอรังแกคนแก่ แถมยังทำท่าน่าเกลียดด้วยอะ
มันเป็นเรื่องจริงนะคะ ผู้จัดการ ผู้จัดการต้องเชื่อฉันนะคะ
เรื่องจริงเป็นยังไงอะฉันไม่รู้หรอกนะ แต่ตอนเนี้ยไม่ใช่แค่เธอหรอกที่เสียหายอะ บริษัทก็จะพลอยเสียชื่อไปด้วย
แต่พวกเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าฉันทำงานที่นี่
ไม่รู้ได้ยังไง แฟ้มบริษัทหลาขนาดนั้น
ตายแล้ว แล้วฉันจะโดนไล่ออกไหมคะ ผู้จัดการ
ยังหรอก ต่อไปเนี้ยเธอทำตัวดีๆก็แล้วกัน อย่าก่อเรื่องอีก ไม่งั้นแล้วก็โดนไล่ออกแน่ เข้าใจไหม
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
ไป ออกไปได้ละ วันๆหาแต่เรื่อง
ทำไมทุกคนเชื่อคลิปอะ ทำไมทุกคนไม่เชื่อเราอะ
พี่แอน ไม่ได้แล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง สวัสดีค่ะ นี่เป็นวิดีโอไลฟ์สด ฉันเป็นผู้หญิงที่อยู่ในคลิป คลิปที่มีผู้หญิงคนหนึ่งทำร้ายคนแก่ แต่เรื่องทั้งหมดไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่จริงแล้ว ฉันถูกตาลุงคนนั้นลวนลามค่ะ
พี่แอนพี่แอนดูนี่สิ
ลุงคนนั้นเอามือมาลูบที่ขาของฉัน ตอนนั้นฉันกลัวมาก ไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง จนผู้หญิงคนที่ทุกคนว่าร้ายกาจออกมาปกป้องฉัน ผู้หญิงคนนั้นก็คือพี่สาวของฉันเองค่ะ
น้องสาวของพี่ยังอยู่ในบริษัทนะ หนูบอกให้เขารอทำแบบทดสอบ แต่อยู่ๆเขาก็หายไป น่าจะหายไปไลฟ์สดนี่แหละ พี่รีบไปหาน้องสาวพี่เถอะ เร็วเข้า
ที่พี่สาวของฉันทำแบบนั้น ก็เพื่อปกป้องฉัน แต่กลับโดนแอบถ่ายคลิปประจานลงโซเชียล จนทำให้พี่สาวของฉันโดนคนรังเกียจ และอาจโดนไล่ออกจากงาน ขอความเป็นธรรมให้พี่สาวฉันด้วยนะคะ
พลอยชิ
พี่แอน ต่อไปนี้พลอยชีจะไม่ทำให้พี่แอนเดือดร้อนอีกแล้ว พลอยชีจะเข้มแข็งให้ได้เหมือนพี่แอนนะคะ พี่แอน ต่อไปนี้พลอยชีจะไม่ทำให้พี่แอนเดือดร้อนอีกแล้ว พลอยชีจะเข้มแข็งให้ได้เหมือนพี่แอนนะคะ
ผู้จัดการ
ผมขอโทษนะ ที่ผมไม่เชื่อคุณอะ ผมเห็นไลฟ์สดที่น้องสาวของคุณพูดหมดแล้ว ส่วนเธอ เธอกล้าหาญมากนะ ที่ออกมาปกป้องพี่สาวตัวเองอะ
ใช่คนในคลิปไหมเธอ
ใช่ มันนั่นแหละ
ทำอะไรอ่ะ
อะไรกันหนู ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยโอ้ยพอแล้ว พอพอ เฮ้ย พอแล้ว พอแล้ว พอ เฮ้ย อย่านะอย่า
ไอ้แก่ลามกไอ้เฒ่าตัณหากลับ เราจะจับขาผู้หญิงไปตายซะไป
เฮ้ย เฮ้ย พอเถอะครับ ผมขอ ผมขอ พอแล้ว